Honda เปิดตัว City ใหม่ ยกระดับความสปอร์ตและหรูหรา ชูความเป็นที่สุดในทุกด้าน Honda Automobile ประเทศไทย เปิดตัว Honda City ใหม่ ยนตรกรรม subcompact ยอดนิยมที่มียอดขายสูงเป็นอันดับหนึ่งในตลาดรถยนต์นั่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดย Honda City ใหม่นี้ได้มีการยกระดับความหรูหราและความสปอร์ตยิ่งขึ้น ทั้งดีไซน์ภายนอกและภายใน รวมถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ทันสมัย และมาตรฐานความปลอดภัยที่ครบครัน เพื่อช่วยเติมเต็มความสมบูรณ์แบบให้กับชีวิตยิ่งขึ้น ซึ่ง Honda City ใหม่นี้มีทั้งหมด หก รุ่น ตั้งราคาขายไว้เท่าเดิม เริ่มต้นที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาท จนถึง เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท
เริ่มต้นจุดเด่นที่สังเกตได้ชัดๆ ก็คือดีไซน์ภายหน้าเนี่ยจะเห็นว่ามีทั้งความหรูหรานะครับแล้วก็มีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ เริ่มต้นด้วยตัวที่เราเรียกว่า daytime running light นะครับ daytime running light เนี่ย เราจะมีใน City ใหม่เนี่ยทุกเกรดเลยตั้งแต่ตัวล่างไปถึงตัวบนเลยนะครับ นอกจากตัว daytime running light แล้วไฟหน้าไฟตัดหมอกหรือที่เรียกว่า fog light ก็เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี นะครับ เพราะฉะนั้นระบบไฟหน้าทั้งหมดนี้จะทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันตัวกระจังด้านหน้านะครับที่เป็นแบบโครเมียมเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนให้มีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น บัมเปอร์ก็ดีไซน์ใหม่ บัมเปอร์หน้า บัมเปอร์หลังดีไซน์ใหม่นะครับล้ออลลอยก็เปลี่ยนดีไซน์ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจุดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยภายนอกเนี่ยเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ จุดทีเดียวนะครับ ภายในก็มีการเปลี่ยนแปลงยกตัวอย่างเช่นนะครับ แผงคอนโซลเราเพิ่มให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นโดยการนำสีที่เราเรียกว่าเป็น gun metallic นะฮะ เป็นสีที่ออกเป็น metallic วาวๆหน่อย ใส่เข้าไปที่ตรงแผงคอนโซลนะครับ ก็เพิ่มทั้งความหรูหรา แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตด้วย แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือราคาของ City ในทุกเกรดนะครับยังคงเท่าเดิมนะครับซึ่งอันนี้เองน่าจะเป็นจุดที่ทำให้ผู้บริโภคหรือผู้ที่สนใจรถในระดับ subcompact เนี่ย มองว่า Honda City ใหม่เนี่ยจะเป็นรถยนต์ที่คุ้มค่าจริงๆนะครับ เหนือกว่าความที่สุดคือการเป็นที่สุดในทุกด้านอย่างแท้จริงนะครับ ในส่วนของการส่งมอบก็จะทยอยส่งมอบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็อยากเรียนเชิญที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศนะครับ